อยู่กับผมอุภานะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเอาชีวิตรอดใน ค่ำคืนอันโหดเลย EP ที่ 1กันนะครับ จะเป็นยังไง ไปดูกันเลย แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะครับแต่ผมปรับหน้าจอแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ดวงอาทิตย์ก็ใกล้ตกแล้วนะครับ ผมต้องรีบๆทำอะไรสักอย่างนึงนะ มันจะขึ้นแล้วงั้นผมกลับบ้านดีกว่า เดี๋ยวมันจะมี monster เกิดนะฮะ แล้วผมก็จะตาย นะกระบองเพชรไม่ใช่กระบองเพชร นี่คือกระบองเพชร นี่คือดอกไม้สีส้ม <coughs> นี่นะ ผมก็จะเข้ามาในบ้านอย่างนี้ นี่นะบ้านของผมเป็นยังไง มีไฟ มี อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ มี ดวงไฟปีศาจด้วย นะครับนะ อันนี้ก็เตียงของผม แล้วผมก็กดเข้าไปแล้วผมก็ต้องนอน แล้วก็ Open Chat ไม่ต้อง Open Chat ด้านหน้าบ้านผมก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งที่ผมเขียนไว้ นะครับ Welcome to ตุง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  ประมาณนี้แหละครับ นี่คือสิ่งที่ผมเขียนไว้ จำได้ไหม ทุกคนจำได้ไหม อันนี้ผมเขียนไว้ และนี่ผมก็ ทุบมันไปเรื่อยๆ ทุบแบบเร็วมาก เดี๋ยวเช้านี้ผมจะพาทุกคนไปหาไม้ แต่ก่อนอย่างแรกผมเอาเห็ดพวกนี้ก่อนนะครับ เห็ดพวกนี้ผมก็จะเก็บไว้เป็นอาหารนะครับ ถ้าเป็นอาหารยังไงเหรอ เดี๋ยวทุกคนรู้ นี่เน็ตอะไรเนี่ย โอ้โห นี่ได้เห็ดมันแล้ว แล้วผมจะไปหาไม้ที่โลกปกติกันนะครับ แต่ผมต้องข้ามทะเลไปอ่ะ แต่มันก็ไม่เป็นไรหรอกครับ นะงั้นผมขอเก็บอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วไปกันเลยครับ จำได้ไหมที่ผมบอกไปตอน EP 0 ผมเจอซากประตูเนเธอร์นะครับนะเห็นไหม จำได้ไหม ท่านผู้ชมทุกคน นี่นะครับ นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่ตรงนี้นะครับ เจ็บเจ็บเจ็บเอานึกว่าอะไรตรงนี้เอง ที่เราย่องแล้วมันก็จะไม่เจ็บ ถ้าเราลุกขึ้น ทุกคนจะพาทุกคนไปที่โลกปกติกันครับ อันนี้ก็เกาะเห็ดแดงก็ หายากนิดนึง งั้นผมจะพาข้ามทะเลไปเลย ดำน้ำ นี่ถึงแล้ว โลกปกติ ที่ผมจะต้องมาเพื่อเอาต้นไม้เพื่อเอาไม้นะครับ แต่มันไม่มีต้นไม้นี่แหละครับผมก็ ต้องหาไปเรื่อย ถ้าผมไม่มีไม้ผมก็จะ ไม่มีอาหารกินในวันนี้ ผมไม่มีอาหารแน่เลย ทำยังไงดีงั้นผมจะไปเกาะนั้น แล้วผมจะไปยังไงล่ะครับ ก็ไม่รู้นะครับ ไปกัน ดำน้ำไปแล้วครับ เป็นกิโลกว่าจะไปถึงแต่ไม่เป็นไรยอม ทะเลแบบนี้คนรู้จักไหม ใกล้ถึงแล้วเกาะที่เรารอคอย โอ้มีปลาด้วยนะครับ นี่ไงถึงเกาะแล้ว ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ อุ้ยตาย เมื่อกี้คืออะไร ผมจะไปดีกว่าตายละ <laughs> ตอนนี้ก็คงไม่มีไม้เนื่องจากมันเป็นทะเลทราย ไม่มีไม้ ทำยังไงดีครับ ผมไม่รู้จะทำยังไงแล้ว งั้นผมขออนุญาตปรับเกมโหมด เป็นครีเอทีฟนะครับ เพื่อหาสิ่งที่ผมต้องการ นั่นก็คือ ไหนอ่ะ นั่นก็คือ ถ้วยซุป นี่แหละ <laughs> สิ่งที่ผมต้องการ <laughs> งั้นผมขอกลับเกาะของผมแล้วกัน แต่ผมว่ามันมีเกาะที่น่าสนใจเกาะหนึ่ง เกาะนี้แล้วผมก็เจอซากเรือ งั้นผม ขอ อนุญาต แป๊บหนึ่งครับ ผม ขอกินไนท์วิชั่น นั่นไงครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ ยังไงผมก็จะเอาชีวิตรอดเหมือนเดิมนะครับนะ นี่มันก็ไม่ได้อะไรขนาด ลงไปดู มันก็คงไม่มีสมบัติอะไรมากมายหรอกครับ เป็นแผนที่อะไรแล้วก็ไม่มีหรอก เฮ้ยแผนที่ ขุมสมบัติ นั่นผมจะเก็บมาเก็บกระดาษทำไม มันก็ต้องเอากระดาษ ถ้าผมไม่มีกระดาษมันก็ไม่ได้ กระเดิงเติงดู แล้วอันนี้มันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกัน แต่ผมจะไปตามที่เขาบอกนะครับ นะ ซุปเน่าเหรอ มันจะเป็นอะไรล่ะแค่ซุปเน่า ไหนลองชิมดูหน่อย สถานะอะไรก็ไม่รู้ สถานะอะไรอะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะครับ งั้นผมขึ้นไปแล้วผมจะไปตามหาสมบัติ นะครับ ผมก็แค่ตรงไปแล้วผมจะเห็นสมบัติเหรอ ตรงนี้เหรอ ไม่เห็นมีอะไรเลย อุ้ยกองสมบัติ กองสมบัติ อะไรเนี่ย <laughs> เพชรขอบคุณ อย่างน้อยก็มียาอะไรให้นะ เดี๋ยวผมค่อยมาเอาอีกแล้วกัน งั้นผมค่อยข้ามเรือข้ามทะเลมาหาแล้วกัน งั้นผมกลับเกาะผมละ ผมได้ของดีมา ใช่สิ ใช่สิ ผมมาจากทางนี้ใช่ไหม ผมจะไม่ได้ว่าผมเป็นยังไงผมอยู่ทางไหนงั้นผมขอ ก็เห็ดแดงหายครับท่านผู้ชม เกาะเห็ดแดงหาย โอ้โห ผมต้องยอมปล่อยวางไอ้ของพวกนี้ที่ผมถือใช่ไหมเนี่ย ผมไม่มีทาง ผมเพิ่งได้มา ผมก็แต่ว่าผมก็ต้องนะครับนะ แต่ผมก็ต้องยอม ต้องยอม เพื่อกลับบ้านแต่ของก็ไม่ได้สักชิ้นเลย อย่างนั้นก็จะดีหน่อยเนาะ นี่มันตอนเช้าเหรอ โห ก็ไม่บอก ทำเรือได้ไหมเนี่ยบล็อกพวกเนี้ย เห็ดเนี่ยนะ เห็ดแดง โอ้ ได้เห็ดแดงมา ซุปก็ไม่ได้ ขออนุญาตปรับเกมหมดอีกรอบ ได้ไหม งั้นผมขอเรือด้วยนะครับ งั้นเรือครั้งนี้ผมจะไม่ทำดีๆแล้ว ผมจะคาบเอา นี่นะครับ ผมจะคาบเอาเองด้วยมือของผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เอานี่มาเลย ไม่ใช่ละ เอามา เขาทำเรือไม่ได้ เขาทำเรือไม่ได้ นี่แหละ ใช้ผิดบล็อกก็ไม่บอก โอเค งั้นก็ งั้นผมก็ เก็บเห็ดไปเรื่อยๆดีกว่า โอ้โห เห็ดไม่ดอบขึ้นน่ะ โอ้ยลืมปรับเกมโหมดโทษที ผมลืม ไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษทีครับ ผมอันเตี้ยๆดีกว่า สูงๆไม่ได้ ได้แล้วงั้นผมก็ ทำซุปดีกว่า ไม่พิมพ์ว่าเรือละ ก็ตึ๊บ จิ๊บได้เท่าไหร่อ่ะได้3 อัน เก็บเห็ดแดงใหม่แล้ว เอาประมาณเสานี้ก็พอดีกว่า ไม่ได้เห็ด ไม่ได้เห็ด งั้นผมเอา อันต่ำๆก็พอ มันไม่ได้เห็ด นะครับ เชื่อผมด้วยมันไม่ได้เห็ด อย่างน้อยก็ได้เก่า งั้นผมก็คราฟได้อีก โทนี่ ผมก็ได้อาหารแล้ว ซุป เห็ด เรือผมไม่เก็บหรอก งั้นผมจะไปเอาของของผมเลยนะครับ แต่ปัญหาคือผมไม่มีไม้ ทำยังไงดี งั้นผมขี่เรือเล่นบนบกดีกว่า จะกินอาหารยังไงเนี่ย โอ้โห ทีมงานโมแจงลืม แบบนี้เลย ฝนตก นอนในเวลาฝนตกนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว งั้นผมก็ขอ ปรับ นี่ผมปรับให้เป็นโนโลเซนตอนไหนเนี่ยผมปรับให้เป็นโหมดแข็งนะ นี่ก็กระจกที่ อันนี้ผมก็อันนี้เป็นกระจกที่ ผมไม่ได้วางผิดนะเมื่อกี้ ได้นี่มาบล็อกเดียว มันจะทำยังไงได้ ก็ทำเป็นปุ่ม ทำเป็นปุ่มยังไงเหรอ ทำเป็นปุ่มทำไมเหรอ นี่ไง เปิดประตูบ้านไม่ได้อีก อันนี้ก็เปิดไม่ได้ ผมทำแบบนี้เนี่ย แต่ ปุ่มปักเอาเดียวเลยเหรอ เพิ่งรู้ ออกจากบ้านแล้ว โอ้โห งั้น ผมก็ขอจบคลิปใน เท่านี้นะครับ เจอกัน EP หน้า